หลังจากที่ภาพยนตร์หลานม่านะครับได้เข้าไปฉายที่จีนก็ทำเอาชาวจีนนะครับประทับใจและก็น้ำตานองหน้าก็เรียกได้ว่าน้ำตาท่วมจอหนังกันเลยนะครับผมแล้วก็พากันคิดถึงวันวานและก็สะท้อนครอบครัวเอเชียตะวันออกซึ่งมีชาวจีนหลายๆคนนะครับได้เปิดเผยความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์ว่าเป็นรูปแบบการเล่าเรื่องที่สงบและมีความอบอุ่นผ่านเรื่องราวที่ดำเนินไปทำให้ตนเองนึกถึงความทรงจำที่มีกับครอบครัวพร้อมกล่าวว่ารูปแบบการเล่าเรื่องนั้นชวนให้น้ำตาคลอและเป็นการตีแผ่ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวและการนำเสนอประเด็นทางสังคมอย่างแยบคายก็ชวนให้ผู้ชมขบคิดตามซึ่งชาวจีนรายหนึ่งนะครับได้เขียนแสดงความคิดเห็นบนเว็บไซต์โตป้านนะครับซึ่งในข้อความนะครับเธอได้ระบุเอาไว้ว่าในวัฒนธรรมของชาวเอเชียตะวันออกครอบครัวถือเป็นหนึ่งเดียวและความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัวเน้นย้ำถึงคุณค่าของครอบครัวรวมไปถึงความกตัญญูกตเวทีและการเคารพผู้อาวุโสซึ่งภาพยนตร์หลานม่าก็ได้ชวนให้ผู้ชมได้ขบคิดถึงประเด็นทางสังคมหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูลูกการดูแลบุพการีและสภาวะนอนราบของคนหนุ่มสาวผ่านภาพของครอบครัวเอเชียตะวันออกที่ยึดถือคุณค่าเรื่องครอบครัวและความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนที่สามารถช่วยเพิ่มมิติที่ลึกซึ้งให้กับภาพยนตร์และยังได้กระตุ้นให้เกิดการถกเถียงเป็นวงกว้างไปพร้อมๆกับการสร้างอารมณ์ร่วมในหมู่ผู้ชมและนอกเหนือจากอารมณ์ของภาพยนตร์ที่ชวนให้ซึ้งกินใจแล้วภูมิหลังที่เกี่ยวกับชาวจีนโพ้นทะเลจากแต้จิ๋วและองค์ประกอบทางวัฒนธรรมในพิธีศพของชาวจีนใต้ที่ปรากฏในภาพยนตร์ก็ยังทำให้ผู้ชมชาวจีนรู้สึกเข้าถึงและก็คุ้นเคยทั้งยังสื่อให้เห็นถึงการเคารพและการสืบสานอารยธรรมตะวันออกนอกจากนี้นะครับเสียงอี้มัคคุเทศก์ชาวจีนในไทยนะครับก็ยังกล่าวว่าตัวละครอาม่าในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นคนไทยเชื้อสายจีนแต้จิ๋วและก็พูดภาษาแต้จิ๋วได้และชอบดูงิ้วในหนังก็ยังมีการใส่เพลงกล่อมเด็กเป็นภาษาแต้จิ๋วรวมถึงประเพณีการปัดกวาดสุสานในเทศกาลเซ็งเม้งซึ่งสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างวัฒนธรรมจีนกับไทยนอกจากนี้นะคะภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังแสดงให้เห็นถึงการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและค่านิยมดั้งเดิมของชาวจีนโพ้นทะเลในต่างประเทศไปพร้อมๆกับการสร้างอัตลักษณ์ของตนเองในขณะปรับตัวเข้ากับสังคมท้องถิ่นนอกจากนี้นะครับผู้กำกับภาพยนตร์หรือคุณพัฒน์บุญนิธิพัฒน์นะครับก็ยังได้ให้สัมภาษณ์กับทีมงานนะครับว่าพยายามสอดแทรกกลิ่นอายของครอบครัวเอเชียตะวันออกเข้าไปในภาพยนตร์และนำเสนอความสัมพันธ์และปฏิสัมพันธ์อันละเอียดอ่อนระหว่างผู้คนเพื่อทำให้แต่ละตัวละครมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน ซึ่งสิ่งนี้อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ชมจึงหวนนึกถึงคนที่พวกเขารัก และหลังจากภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเข้าฉายในแผ่นดินใหญ่นะครับ เว็บไซต์โตป้าน แหล่งรวมรีวิวและคำวิจารณ์ภาพยนตร์สัญชาติจีน ให้คะแนนภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้สูงสุดถึง เก้าจุดศูนย์ ถือเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ไทยที่มีคะแนนสูงสุดในปัจจุบัน ประเด็นจริยธรรมในความสัมพันธ์ของสมาชิกครอบครัวในเรื่องหลานม่าเป็นที่พูดถึงอย่างมากบนสื่อสังคมออนไลน์ของจีน ก็มีหลายๆคนนะครับเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับหลังจากภาพยนตร์หลานม่า ได้เข้าไปฉายที่ประเทศจีนนะครับผม แล้วก็มีคนจีนนะครับมาเล่าถึงความรู้สึกนะครับผม เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนไทยกันนะครับว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะครับผม คนแรกนะครับก็บอกว่าคิดอยู่แล้วนะครับว่าจีนจะอินที่สุดเลยนะครับ ต่อให้เป็นคนไทยเชื้อสายจีนก็ไม่อินเท่าคนจีนแผ่นดินใหญ่เลยนะครับ เพราะ culture ซับซ้อนในครอบครัวแบบนี้คนจีนเท่านั้นที่จะเข้าใจที่สุดนะครับ บางความเห็นนะครับก็บอกว่าเป็นภาพจำที่ฝังลึกนะครับ มันถูกสะกิดให้ปมในใจต่างๆของแต่ละคนได้ถูกปรับให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง มันเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับ ในภาพจำของแต่ละบุคคล แต่มันกลับกลายเป็นอารมณ์เดียวกัน เป็นอารมณ์ร่วมของผู้ที่ได้รับชมภาพยนตร์หลานม่าอย่างมหัศจรรย์ใจเลยนะครับ และก็ขอชื่นชมทีมงานผู้สร้างสรรค์ภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆครับ ทำดีมากๆเลย สุดยอดจริงๆครับ บางคนนะครับก็บอกว่าเหมือนว่าหนังเข้าไปสะกิดต่อมความรู้สึกใต้จิตใจของคนจีนเลยนะครับ เลยพรั่งพรูน้ำตาออกมาอย่างล้นหลาม แล้วก็มีคนดูหนังสองรอบติดๆกันเลยนะครับ เซอร์ไพรส์มากๆ ความคิดเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าโอ้โหดีใจด้วยนะครับ และก็ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ โรงหนังจีนสั่งเพิ่มรอบฉายกันแล้ว กระแสคนดูดีมากๆเลยนะครับ บางความเห็นนะครับก็บอกว่าปีหนึ่งหนึ่งนี้นะครับ จีนจะอนุญาตหนังแต่ละชาติแค่ สามสิบสี่ เรื่องเท่านั้น ภาพยนตร์ไทยได้เป็นหนึ่งในนั้น แค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลย อีกคนนะครับก็บอกว่าเพราะคนจีนจะฝังรากเหง้าวัฒนธรรมที่เคารพบรรพบุรุษเหมือนกับคนไทย ทำให้หลานม่าทัชใจจนน้ำตาแตก ก็เรียกได้ว่างานนี้น้ำตาท่วมจอกันเลยนะครับ อีกความเห็นนะครับก็บอกว่าหนังไทยทำให้คนจีนเสียใจมาก ต่อไปคนจีนจะไม่คบคนไทยอีกต่อไปแล้วนะ พร้อมอีโมจิยิ้มนะครับผม ไทยใจร้ายกับจีนมากๆเลย ทำให้คนจีนน้ำตาไหลเต็มโรงหนังเลย บางความเห็นนะครับก็บอกว่าเหนือกว่าเงินทองก็คือความรักความสัมพันธ์ความอบอุ่น ภาพยนตร์เรื่องหลานม่าบอกเล่าถึงความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวได้ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องมรดก ชนวนความขัดแย้งที่ว่าหนัก ไม่ได้มีอำนาจเหนือความรักอาม่าผู้เสียสละเลย บรรพชนท่านเป็นกำลังใจให้ลูกหลานได้ระลึกถึงทุกเมื่อ ไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนใดก็ตาม อีกความเห็นนะครับก็บอกว่า คนทุกคนเกิดมาก็จะต้องมีวันที่แก่ชรา ชีวิตวัยชรามันก็ไม่ได้สวยหรูอะไรเลยนะครับ ชีวิตในวัยชราของฉันต้องเข้มแข็งและอดทนไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ และไม่แปลกใจเลยที่คนโบราณจะพร่ำสอนให้ลูกหลานรักเดียวใจเดียวให้ซื่อสัตย์ เพราะเมื่อถึงวัยแก่ชรา คนที่ดูแลและเอาใจใส่อยู่เคียงข้างเรามากที่สุด ก็คือคู่ชีวิตที่เรียกว่ารักแท้นั่นเองนะครับ บางความเห็นนะครับก็บอกถึงความรู้สึกว่าสิ่งที่ผมรู้สึกคือดีใจมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ คือการที่หนังทำให้เราคิดถึงความรู้สึกผูกพันที่มีต่อคนในครอบครัว นอกจากไทยแล้วก็ยังส่งผลต่อความรู้สึกรักครอบครัวต่อคนจีนได้ หวังว่าหนังเรื่องนี้จะจรรโลงจิตใจผู้คนทั่วโลกได้นะครับ ซึ่งตัวผมเองก็คือหนึ่งในนั้น